พ่อบุรีและพ่อบัวพันธ์สองหมอยาแห่งบ้านเชียงเหียนจังหวัดมหาสารคาม พากันเดินดูป่าสมุนไพรที่มีอยู่กว่า50ชนิดรอบๆบริเวณวัดป่าประชาสงเคราะห์ใกล้ๆกับหมู่บ้าน สมุนไพรหลายชนิดยังโตไม่มากนัก ขณะที่บางชนิดมีลำต้นสูงกว่า5เมตร
สมอไทย นี่รักษามันจำพวกยาระบายครับเป็นยาคุมธาตุ สำหรับคนที่ท้องผูก ท้องผูกไม่ค่อยถ่ายนี่ เป็นยาคุมธาตุ 40-50 ชนิดครับในป่านี้
กว่า4ปีแล้วที่ชาวเชียงเหียนได้ร่วมมือร่วมใจกันปลูกป่าสมุนไพรขึ้น เนื่องจากเห็นความสำคัญของป่าสมุนไพรเก่าแก่ของชุมชนที่นับวันจะร่อยหรอลงไปพร้อมๆกับอาชีพขายยาสมุนไพรซึ่งเป็นอาชีพสำคัญของชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ ชาวเชียงเหียนขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านหมอยาที่อดีตเคยนำยาสมุนไพรออกเร่ขายทั่วประเทศ และยังเป็นแหล่งความรู้ด้านตำรับยาสมุนไพรมากมายแต่ต้องประสบปัญหาด้านการขาดวัตถุดิบในการผลิตยาสมุนไพร
มียาประมาณ50ชนิด มันมี กับพวกกำแพงเจ็ดชั้นขาลิ้นอะเถามวกขาวอะมวกแดงแต่นี้มันมี แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีมีแต่ชื่อ ชาวบ้านใกล้ๆนี่ใช้ประโยชน์จากป่านะครับ หายาไปขายครับมัดเป็นมัดมัดมัด มัดพันไปขาย เป็นกำกำละ5 บาท ทั่วตำบล หมู่บ้านเชียงเหียนนี่ก็รู้จักไปหมดบ้านเลยครับแต่มันหมดยา ไม่มียาที่จะขาย
พ่อบุรีก็เลยเล่าให้ฟังว่าเดิมอ่ะ เรามีป่าตรงนี้ครับเขาเรียกว่า เป็นป่าชุมชน เป็นป่าโคกหนองข่า300 กว่าไร่เลยนะครับตรงนี้เดิมทีมีแต่รุ่นนี้ครับขายตัดกันขาย ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาเป็นร้อยปีเกลี้ยงพี่ หมดทุกชนิด ก็เลยไปถามกันว่าเอ้าแล้วไปเอามาจากไหนตอนนี้สั่งซื้อจากข้างนอกรถ6 ล้อเป็นคันหนึ่งที่มาแต่ละครั้งเนี่ย 2-3 หมื่นไปซื้อเองคนละ 2-3 พันแต่ละครั้ง
คือส่วนมากตั้งเดิมจริงๆนะครับ ที่ผมมาขายยานะ20-30 ปีนี่นะ ผมต้องเอา วัตถุจากที่ป่านี้ไป แต่ก่อนมันจะมีครบเลยนะ หลังจากนั้นมันก็ต้องบดไปบดไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะมาทดแทนป่าให้มัน สมบูรณ์เหมือนเดิม
โครงการคืนยาให้กับป่าจึงเกิดขึ้นโดยการสนับสนุนจากหลายฝ่ายทั้งองค์กรท้องถิ่นวัดและโรงเรียนในพื้นที่ โดยเฉพาะมูลนิธิสุขภาพไทยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่สนับสนุนข้อมูลทางวิชาการเงินทุนในการจัดหาต้นกล้าสมุนไพรตามที่ชาวบ้านต้องการ
ก็เลยคิดว่าเรา จะปล่อยให้ป่ามันเตียนไปโดยไม่คิด หาที่ตอบแทนกุลบุตรที่เกิดหลัง แล้วเขาจะรู้จักไหมเขา คืนยาให้แก่ป่านี่หมายถึงว่าเอายามาปลูกที่ป่า ว่าเป็นป่านิเวศชุมชน ก็เห็นดีกัน นะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เข้ามาร่วม โรงเรียนทั้งสองที่โรงเรียน บ้านหันเชียงเหียนแล้วก็บ้านร่วมใจก็เข้ามาร่วมทั้งครูนะครับเข้ามาปลูกร่วมกันรวมชาวบ้านมหาวิทยาลัยมหาสารคามเปิดงานกันที่นี่ปลูกป่าเป็นเรื่องทั้งมูลนิธิสุขภาพไทยด้วยมาปลูกป่าปลูกตอนนั้นลงครั้งแรกประมาณ 40,000 กว่าต้น
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงความร่วมใจของชุมชนคือรั้วลวดหนามที่ทอดยาวล้อมรอบป่าสมุนไพรเนื้อที่กว่า 70 ไร่เพื่อป้องกันสัตว์ที่จะมาเหยียบย่ำและกัดกินต้นสมุนไพร เป็นรั้วที่สร้างจากเงินทอดผ้าป่าที่ชาวบ้านร่วมบริจาครวบรวมได้กว่า 100,000 บาท
เศรษฐกิจตรงนี้จะช่วยให้ชาวบ้านนะ มีรายได้เพิ่มขึ้นลดรายจ่ายเกี่ยวกับสมุนไพร แล้วก็คงมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็กลับมารักสมุนไพรมากขึ้นเพราะว่าสมุนไพรตรงนี้อาจจะเป็นอาชีพหรืออาจจะตั้งเป็นกองทุนใครจะมาเอาอาจจะเก็บเท่านี้เก็บ20 บาท50 บาทเป็นกองทุนของเราเพื่อจะมาดูแลชาวบ้านก็จะไม่ได้ต้องซื้อแพง
ถ้าเรา ใช้วัตถุดิบของเราเองมันก็จะเบาบางลง ดีกว่าเราไปเอาที่อื่นมาถ้าที่อื่นมามันก็ราคาแพงเพราะราคาเขาตั้งเองเราไม่ได้ตั้ง ครับถ้าเรามีวัตถุของเรามันก็จะ เบาแรงมาหน่อย
สิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือการดูแลสุขภาพของชุมชนเองให้ชุมชนพึ่งตัวเองมากที่สุด ถ้าภาคส่วนของรัฐหรือหลายๆภาคีเป็นเอกชนก็ได้หรือรัฐก็ได้ที่มีแนวนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีอยากให้เข้ามาสนับสนุนครับ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าจะได้อาศัยพื้นที่ตรงนี้อาจจะเลี้ยงหลายๆชีวิตในจังหวัดมหาสารคามหรืออาจจะประเทศไทย หรืออาจจะหลายเรื่องพื้นที่นะครับ เลี้ยงชีวิตคล้ายๆกับเป็นแหล่งภูมิปัญญาเป็นแหล่งสมุนไพรเป็นคลังปัญญาแล้วก็คลังสมุนไพรด้วยครับตรงนี้ครับ
วันนี้ป่ายาที่บ้านเชียงเหียนกำลังเติบโตและสร้างระบบนิเวศขึ้นอย่างหลากหลาย หลายต้นกำลังจะให้ผลผลิตที่สามารถสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจในชุมชน รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆแหล่งสมุนไพรท้องถิ่นตามตำรับยาที่ชาวบ้านจะใช้พึ่งพาตนเองในด้านสุขภาพได้ต่อไป